ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Inventory episode ที่ 2 นะครับ แล้วเรายังอยู่กับอุปกรณ์อย่างโน้ตบุ๊กกันอีกเช่นเคย ซึ่งคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูตอนที่แล้วผมขออนุญาตสรุปให้อีกทีก็แล้วกันนะครับว่าวิดีโอที่ลงในช่อง The Moof ตลอดเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาผมใช้โน้ตบุ๊กตัดต่องานทั้งหมด แน่นอนว่าวิดีโอนี้ก็ต่อยอดจากตอนที่แล้ว แต่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่ที่ทาง ASUS ส่งมาให้ The Moof ได้ทดลองใช้ นั่นก็คือ ASUS TUF Gaming F15 สี Eclipse Grey ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Gen 11 Core i9 11900H 8 Core 16 Thread ใน codename Tiger Lake นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆ นอกจากนั้นก็คือ RAM DDR4 Bus 3216 GB การ์ดจอจะเป็น GeForce RTX 360 หน่วยความจำเป็น PCI Express SSD 3.0x4 ขนาด 1 TB และจอ IPS Full HD 15.6 นิ้ว Refresh Rate 240 Hz ที่มีคุณสมบัติ 100% sRGB ที่ให้สีที่ตรงนะครับ กับ Adaptive Sync ที่ช่วยเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม ทีนี้ในฐานะที่ The Moof เป็น Channel Game นะครับ เราก็จะมาทดสอบในแง่มุมของเกมเมอร์ แง่มุมของผู้ใช้งานทั่วไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับว่า ASUS TUF Gaming F15 รุ่นนี้จะตอบโจทย์คุณผู้ชมหรือเปล่า ซึ่งผมเลือกมาทดสอบเล่นให้ดูทั้งหมด 7 เกม โดยทุกเกมจะเล่นที่ความละเอียด Full HD และใช้โปรแกรม Action ในการ capture หน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับ เราเริ่มต้นกันที่เกมแรก Apex Legends เกมแนว Battle Royale ที่ผมเล่นทุกวันนะครับ ก็เลยเอาเกมนี้มานำเสนอก่อน เพราะเราอยู่กับมันบ่อยที่สุด ซึ่งการปรับนั้นผมปรับสุดเกือบทุกตัวเลือก ผลออกมานั้นก็ต้องบอกว่าน่าประทับใจมาก เนื่องจากเครื่องสามารถทำ frame rate ได้เกิน 60 ตลอด มีบางช่วงบางตอนนั้นอาจจะวิ่งไปได้ถึง 90 เฟรมเลยก็มี ฉะนั้น Apex Legends ผมให้ผ่านฉลุยนะครับ เกมนี้เล่นได้ลื่นภาพสวยแน่นอน เกมที่ 2 Biomutant คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้จักเกมนี้ ซึ่ง Biomutant นั้นเป็นเกมที่ออกมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับ ตัวเกมเป็น Open World Action RPG ที่มีโลกที่ถูกออกแบบมาได้สวยงาม ที่สำคัญเราสามารถเดินทางไปยังตำแหน่งต่างๆของโลกได้อย่างอิสระแบบไร้รอยต่อ เกมนี้ผมเลือกมาเพราะอยากเห็นศักยภาพของ CPU Intel Core i9 ที่เป็นจุดเด่นที่สุดของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตัวเครื่องสามารถรันเกมนี้ได้อย่างลื่นไหล frame rate วิ่งไม่ต่ำกว่า 50 ตลอดการเล่นทั้งในซีนปกติ ที่เราเดินทางไปยังที่ต่างๆ หรือว่าจะเป็นฉากสู้ก็ทำออกมาได้ดีครับ โดยการตั้งค่าผมก็ปรับสุดทุกอย่างเช่นกัน ฉะนั้น Biomutant ก็เป็นอีกเกมที่เลือกมาแล้วผมให้ผ่านครับ เกมที่ 3 Cyberpunk 2077 เกม Open World First Person Shooting ที่มีส่วนผสมของ RPG Setting ที่ผมใช้ในช่วงเริ่มทดสอบก็คือลองปรับสุดเกือบหมดดูก่อนนะครับ แต่ว่า DLSS ที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของการ์ดจอซีรีส์ RTX ที่ช่วยเพิ่ม frame rate นั้นผมปรับไปที่ Performance เพราะอยากให้ตัวเกมลื่นที่สุด ทั้งนี้ผลการเล่นนั้นน่าสนใจครับ เนื่องจากฉากนอกเมืองที่เป็นโซนทะเลทรายนั้นทำออกมาได้โอเคเลย frame rate จะอยู่ที่ 30 ปลายๆถึง 40 ต้นๆกลับกันนะครับถ้าเป็นฉากกลางคืนแล้วคุณผู้ชมขับรถเข้าเมือง ใน city ฉากนี้นั้นบอกเลยว่าเป็นฉากปราบเซียนของการ์ดจออยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่โหดจริง ยังไงก็จะได้เฟรมไม่เยอะนะครับ ซึ่ง RTX 3060 ของ ASUS TUF Gaming F15 รุ่นนี้ก็ทำเฟรมได้ลดลงเหลือประมาณ 25-30 เฟรมเท่านั้น แต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าจะต้องเป็นฉากขับรถด้วยนะ จึงจะ drop ขนาดนี้ เนื่องจาก frame rate จะดีขึ้นเมื่อเราลงจากรถแล้วมาวิ่งด้วยตัวเอง ฉะนั้น Cyberpunk 2077 ผมมองว่าสำหรับเครื่องนี้เล่นได้นะ แต่จะเล่นให้ลื่นไหลปรับ medium น่าจะดีที่สุดครับ เกมที่ 4 Control เกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ตัวเอกนั้นนอกจากจะใช้ปืนแล้ว เธอยังมีพลังในการควบคุมวัตถุสิ่งของต่างๆ มาใช้โจมตีได้ด้วย นั่นทำให้เกมนี้มี Particle Effect ค่อนข้างเยอะ ทั้งประกายไฟ ควัน หรือว่าแม้แต่กระดาษบนโต๊ะที่ปลิวเป็นแผ่นๆให้ได้เห็นกันไปเลย ผมทดลองปรับ setting ไว้ที่สูงสุดเกือบทุกอย่างนะครับ ผลการทดสอบก็ถือว่าดีเกินคาดมากคุณผู้ชมครับ เพราะว่า frame rate จะอยู่ในช่วง 50-70 เฟรม ซึ่งผมประทับใจนะ โดยเฉพาะตอนสู้ศัตรูนั้นทำออกมาได้ดี อรรถรสของเกมในทุกแง่มุมนั้นมาเต็ม ฉะนั้น Control เล่นได้แบบเต็มศักยภาพแน่นอนครับ เกมที่ 5 Assassin's Creed Valhalla Open World Action RPG อีกเช่นกัน แต่ว่าเกมนี้จะต่างจาก Biomutant ตรงที่ map ใหญ่กว่า มีรายละเอียดของ NPC และศัตรูภายในฉากเยอะกว่านะครับ อีกทั้งคุณภาพของกราฟิกก็สูงกว่าด้วย ฉะนั้น Assassin's Creed Valhalla ผลการทดสอบแบบปรับสุดอาจจะได้ frame rate อยู่ที่ 25-30 เฟรมเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ถ้าปรับเป็น medium ผลออกมาตรงกันข้ามเลย คือ performance ดีขึ้นมาก frame rate นั้นวิ่งไปเกือบๆ60 ได้ตลอด เล่นสนุกกว่าเดิมเยอะ แล้วด้วยคุณภาพของกราฟิก คือถ้าไม่บอกว่าปรับ medium ผมว่าดูผ่านๆแบบไม่เจาะลึก ก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะ แถมผมได้ลองเล่นในหลาย ๆ แบบดูทั้งฉากสู้ ฉากขี่ม้า ฉากฝนตก ก็ถือว่าตัวเครื่องทำ performance ได้มีเสถียรภาพที่ดีเลยครับ ต่อมาที่เกมที่ 6 Sniper Ghost Warrior Contract 2 เกมพลซุ่มยิงที่เป็นมากกว่าการนอนแอบยิงศัตรูจากระยะไกล โดยทางผู้พัฒนาเพิ่งปล่อยภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเล่นแม้ตัวเกมจะมีรายละเอียดระบบการเล่นในเชิงของการลอบเร้นใส่เข้ามาก็จริง แต่จุดที่เด่นที่สุดของ Sniper Ghost Warrior Contract 2 ก็คือ Kill Cam ที่สะใจคนเล่นแน่นอน อีกทั้งถ้าตัวเครื่องที่เล่นสามารถดึงศักยภาพของเกมออกมาได้เต็มที่ ความมันก็จะมาแบบครบองค์ ซึ่งเกมนี้ผมปรับกราฟิกไปที่ระดับ High ทั้งหมด ผลที่ออกมาก็ขออนุญาตให้กระสุนนัดนี้เป็นคำตอบให้คุณผู้ชมกันแล้วกันครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่า frame rate ที่ได้นั้นไปในทิศทางที่ดีมาก โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 50 เฟรมขึ้นไป ฉะนั้นมือ sniper หน้าใหม่ทุกคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มาใช้งานก็เล่นเกมนี้ได้ชัวร์ๆ เอาละครับและเกมสุดท้ายที่จะทดสอบให้ดูเกมที่ 7 ก็คือ Call of Duty Cold War ซึ่งผมเลือกโหมด Multiplayer มาทดสอบนะครับ หลักๆผมจะเล่นทีม Deathmatch การปรับก็จะอยู่ที่ระดับ High เป็นส่วนใหญ่ และ Ray Tracing ผมเลือกเป็น Balance โดยผลของการทดสอบเราจะได้เฟรมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 เฟรม มีแกว่งขึ้นแกว่งลงนิดหน่อยตามรายละเอียดแล้วก็เอฟเฟกต์ของฉากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่โดยรวมนั้นถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะครับ มีความลื่นไหลของภาพที่ลงตัวกับหน้าจอที่มี refresh rate 240 Hz ทั้งนี้มันมีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ฉาก Crossroads Strike นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนผมเล่นเราเจอทีมที่ใช้ skill กันรัวๆเกินไปหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีบางช่วงเหมือนกันที่ frame rate อาจจะ drop ไปแตะ 30 ปลายๆบ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ ฉะนั้น Call of Duty Cold War ASUS TUF Gaming F15 ตัวนี้เล่นได้แน่ๆ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอาลื่นๆเกิน 60 เฟรมก็อาจจะปรับลดเอฟเฟกต์บางอย่างลงมาก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ครับ ทีนี้นอกจากประเด็นในด้านการเล่นเกมแล้วนะครับด้วยความที่ตัวเครื่องนั้นเลือกใช้ CPU Intel Core i9 นั้นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการมี CPU ระดับ High End แบบนี้ในโน้ตบุ๊กสำหรับผมก็คือการตัดต่อวิดีโอ มันทำออกมาได้น่าประทับใจที่สุดเลยนะครับผมอธิบายขยายความแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่าหลายๆคนรวมถึงผมเองก็จะชอบวัดผลการทำงาน CPU กันที่เรื่องระยะเวลาในการ render เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือความลื่นไหลในช่วงที่ตัดต่อ โดยเฉพาะหน้าจอ preview วิดีโอที่เราจะต้องดูอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าปัญหาพวกนี้จะเกิดขึ้นตอนที่วิดีโอของเราเริ่มยาว เริ่มมีการซ้อน track ที่ค่อนข้างเยอะขึ้น มันก็จะเกิดอาการหน่วงขึ้นมาได้ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า Intel Core i9 จะช่วยคุณผู้ชมจบปัญหานี้ได้แน่นอน เพราะว่าการ preview วิดีโอในช่วงตัดต่อเท่าที่ผมลองใช้งานดูก็ทำออกมาได้ลื่นสุดๆ รับรองว่าทำงานได้อย่างราบรื่นแน่ๆครับ นอกจากนั้นจุดเด่นและฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะประกอบด้วยการแสดงผลเรื่องสีของหน้าจอที่ตรงเหมาะกับสายแต่งภาพ สายงานกราฟิกต่างๆนะครับด้วยคุณสมบัติ 100% sRGB ความแข็งแรงที่ได้ตามมาตรฐานกองทัพสหรัฐ USMIL STD 810G มีระบบระบายความร้อน ASUS Intelligent Cooling ที่ให้ความเสถียรตลอดการใช้งาน และระบบระบายฝุ่น Anti Dust Cooling ที่ช่วยลดการสะสมของฝุ่น และอนุภาคสิ่งสกปรกให้ออกไปจากตัวเครื่องเพื่อให้อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น มีตัว SSD ที่มีความเร็วในการอ่านสูงกว่า 3,000 เมกะบิต และยังมีช่องสำหรับการอัปเกรด M2 เพิ่มได้อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Aura RGB ที่เป็นไฟ RGB ที่มีลูกเล่นและกำหนดการแสดงผลของไฟรูปแบบต่างๆนะครับทำให้มีความสวยงาม สะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ใช้งานอีกด้วยอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงที่ค่อนข้างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือระบบเสียงครับ เพราะตอนที่ผมเล่น Apex Legends นะครับระบบเสียงกับลำโพงมันพอจะไกด์เราได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่าเสียงปืนมาจากฝั่งซ้ายหรือขวา ซึ่งพอไปเช็คสเปคดูเขาบอกว่าตัวเครื่องนั้นใช้ระบบเสียง DTS X Ultra ที่ให้รายละเอียดของเสียงที่ดีขึ้นนั่นเอง หรือว่าจะเป็นระบบ Two-way AI Noise Cancellation ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกทำให้การสนทนากับเพื่อนๆนั้นคมชัด ตัวเครื่องยังแถมโปรแกรม Armoury Crate และ MyASUS ที่เป็นตัวช่วยในการปรับแต่งจัดสรรทรัพยากรของตัวเครื่องให้เหมาะสมกับงานของผู้ใช้งาน เช่นการปิดฟังก์ชัน GPU ในช่วงที่เราไม่ได้เล่นเกม ก็จะช่วยเซฟแบตให้เราได้มากขึ้น และสุดท้ายก็คือ ASUS TUF Gaming F15 รับประกันแบบ Global Warranty เป็นเวลา 2 ปี และ Perfect Warranty ที่เป็นประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยนะ และข้อมูลท้ายในท้ายสุดก็คือราคาที่ไม่ได้เวอร์ตามการ์ดจอในยุคปัจจุบันแน่นอนครับ เพราะว่า ASUS TUF Gaming F15 รุ่นนี้สนนราคาไว้ที่ 49,990 บาทครับ เอาละครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทดสอบมาถึงตรงนี้ ผมก็ขออนุญาตสรุปเหมือนเคยว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เหมาะกับผู้ใช้งานที่เน้นความอเนกประสงค์ ทั้งงานด้านตัดต่อวิดีโอ งานแต่งภาพ งานกราฟิกอื่นๆ ที่เน้นศักยภาพของ CPU Intel Core i9 นั่นก็แปลว่าถ้าคุณผู้ชมถือครองโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับนอกจากจะทำงานที่บ้านได้แล้วคุณผู้ชมยังสามารถเอาไปใช้ทำงานจริงจังนอกบ้านไปทำงานนอกสถานที่ได้ด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเบื่อจากงานอยากพักมาเล่นเกม ตัวเครื่องก็ยังตอบสนองการเล่นเกมในระดับผู้เล่นที่เล่นเกมทั่วไป ไปจนถึงผู้เล่นที่ชอบ First Person Shooting Multiplayer หรือว่าจะเป็นเกมที่จริงจังมากขึ้นนะครับที่สามารถปรับกราฟิกได้ตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไป ก็สามารถเล่นได้โอเคเลยเช่นกัน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ